เข็มทิศความสุข ขอบคุณ ข้อความจากครูอ้อย ฐิตินาถ ณ พัทลุง เข็มทิศความสุข ฐานใจ เราทุกคนมีความสามารถที่จะรัก มีความสุข ดูแลตนเองให้เป็นสุขได้ง่าย ให้เป็นทุกข์น้อยและสั้นลง มีสุขเป็นฐานของใจที่จะพัฒนาชีวิตให้ดี พัฒนาความสุขให้เกิดจากภายในตนเองได้เสมอ ทำให้มี ทำให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตอย่างต่อเนื่อง ทำชีวิตให้ดี เป็นประโยชน์ มีพลังกาย พลังใจที่ดี ไม่เป็นภาระแก่ใคร เป็นที่พึ่งให้คนอื่นและตนเองได้ เข็มทิศความสุข เป็นเทคนิคสั้นๆ เหมือนสวิตช์เปิดความสุขความสำเร็จ พอเปิดสวิตช์ปั๊บก็มีความสุขทันที เราดูแลสิ่งนอกตัวกันมานานมากแล้ว มารู้จักเข้าใจ และดูแลตนเองกันบ้าง เราหัดใช้โทรศัพท์มือถือ คอมพิวเตอร์ iPhone Android iPad Notepad อ่านคู่มือการใช้อุปกรณ์เหล่านี้จนเชี่ยวชาญ ลองมาเรียนรู้เทคนิคพื้นฐานง่ายๆ ในเรื่องของการบริหารจัดการความรู้สึกบ้าง ศึกษาเรียนรู้ของใจ ความคิดความเชื่อด้วยวิธีง่ายๆ ใจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต ใจคือทุ- ทุกอย่างที่ทำให้เรามีความสุข ความทุกข์ ความสำเร็จ ความรัก ความอบอุ่นในครอบครัว ตัวเอง นี่แหละที่มีความสามารถมากมายอย่างน่าอัศจรรย์ เพียงเราต้องรู้วิธีดูแลตัวเอง ลองมาฝึกกัน อ่านตัวเองให้ออก บอกตัวเองให้ได้ ใช้ตัวเองให้เป็น โกรธให้น้อยลง สั้นลง ให้อภัย เข้าใจได้ลึกซึ้งขึ้น ลดขนาดอิทธิพลในอดีต และสลัดมันทิ้งออกไปจากใจ มันโผล่เข้ามาเมื่อไรก็จัดการได้อย่างเป็นรูปธรรม คุณภาพชีวิตเรา ความอบอุ่นแนบแน่นในครอบครัว รอยยิ้ม เสียงหัวเราะในบ้าน ยอดเงินในบัญชีธนาคาร ความสำเร็จมั่นคงทางธุรกิจ ความสุขของลูกภรรยาสามี ความสุขกับมิตรภาพและเพื่อนๆที่ดี ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณภาพของความคิดของเราทั้งสิ้น ถ้าวันนี้เรามีเงินไม่พอใช้ บริษัทไม่มั่นคง แฟนไม่น่ารัก ไม่ดูแล คุยกับพ่อแม่ทีไรโกรธกันทุกที กอดกับคนที่รักได้ไม่แนบแน่น ชอบดึงคนไม่ดีเข้ามาในชีวิต ก่อนอื่นผลักคนอื่นผลักคนดีๆออกไป ทำให้เงินหายไป ไม่ยอมรับให้ตนเองประสบความสำเร็จ ไม่กล้าเรียกค่าตัวที่เหมาะสมให้ตนเอง ทำให้เงินหรือความสำเร็จหายไปทุกครั้ง คิดงานให้คนอื่นเก่ง ทำให้คนอื่นรวย แต่พอตนเองคิดไม่ออก ทำไม่ได้ เบื่อ แปลกแยกกับคนรอบข้าง แปลกแยกกับงาน กับสิ่งที่ตนเองทำ ไม่เคยเงยหน้ามองดูพระจันทร์ และที่สุด แปลกแยกกับตัวเอง ทนอยู่กับตัวเองไม่ได้ จนต้องหาอะไรให้ตัวเองทำ วุ่นวาย ว้าวุ่นอยู่เสมอ เช่น เสพติดโทรศัพท์ เฟซบุ๊ก อินเทอร์เน็ต เกม และบรรดาโซเชียลมีเดีย จนไม่เคยได้ยินว่าตนเอง หรือคนใกล้ตัวคิดอะไร รู้สึกอย่างไร ใช้เงินที่ตนเองไม่มีจนเป็นหนี้บัตรเครดิต ออกไปช่วยโลกจนลืมช่วยแก้ปัญหาของตนเอง พูดเรื่องคนอื่น เพราะไม่กล้าสะสางเรื่องตนเอง ไม่เคยดูลงไปที่ใจของตนเองว่ากำลังรู้สึกอย่างไร มีความสุขและหัวเราะครั้งสุดท้ายเต็มหัวใจเมื่อไหร่ เราต้องหยุดเริ่มทบทวนตัวเอง เราสามารถเริ่มบริหารจัดการชีวิต ความคิด ความรู้สึกของเรา โดยเริ่มที่ภายในของตัวเราเองก่อน เพราะทุกอย่างภายนอกเปลี่ยนไปตามคุณภาพภายใน เปลี่ยนสภาพแวดล้อมภายนอกด้วยการเปลี่ยนสภาพกายภายใจภายในใจ เริ่มการเปลี่ยนคุณภาพชีวิตภายนอก เริ่มที่การเปลี่ยนจากภายใน เข็มทิศความสุขเล่มนี้พูดถึงการเปลี่ยนสิ่งที่อยู่ในใจ ทีละเล็ก ทีละน้อย ทำให้ ทำให้ทำได้ทันที ทุกที่ทุกเวลาทุกสถานการณ์ที่เราต้องการ เด็กๆหรือผู้ใหญ่ก็ทำได้โดยง่าย เหมือนเล่นเกมสนุกทางใจ เราจะประหลาดใจที่การเปลี่ยนสิ่งที่อยู่ภายใน แม้เพียงเล็กน้อย ก็มีผลต่อชีวิตภายนอกมากมาย เป็นเรื่องปกติเช่นเดียวกับที่เปลี่ยนความ ความใสให้แวว จากสีชาให้เป็นสีใส ก็เห็นโลกชัดขึ้นมากมาย เช่นความสุขและสิ่งที่ดีๆ ที่มีเต็มโลกได้อีกมากมาย หนังสือเข็มทิศชีวิตทั้งเจ็ดเล่ม ดูแลจิตใจ ในแต่ระดับความลึกซึ้งที่แตกต่างกัน เข็มทิศความสุขเล่มนี้อ่านและทำได้ง่าย เป็นคู่มือไขเทคนิคชีวิต ไขวิธีให้คิดดี พูดดี ทำดี อยู่กับปัจจุบัน สลัดอดีตที่ไม่จำเป็น จับเป้าหมายในอนาคตที่ดีงาม อยากมีสติ สมาธิ เป็นอัตโนมัติ เป็นความเคยชินที่ดีแนบแน่นอยู่ในตัวเรา นอกจากอ่านแล้วมีความสุขแล้ว ยิ่งลงมือปฏิบัติตามก็ยิ่งมีความสุขลึกซึ้ง หมดจดมากยิ่งขึ้นทุกวัน เราสามารถสร้างชีวิตภายนอกด้วยการยกระดับความสุข ความสงบภายใน มีความสุขได้จากสิ่งที่มี ขย- ขยายขนาดความสุข มีความสุขพอดี ดีพอ ความทุกข์และปัญหานั้นยังมีอยู่ แต่ความรู้สึกเป็นสุข จัดการดูแลสิ่งต่างๆ ด้วยใจที่เบิกบาน เป็นการเลือกของผู้มีปัญญา เข็มทิศ คนมีปัญญาไม่ย่อมไม่ยอมตกเป็นเบี้ยล่างของความทุกข์ กิจกรรมความสุข นับสิ่งที่ขอบคุณ นึกถึงสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณได้ ยี่สิบ อย่างแบบง่ายๆทันที ตัวอย่างสิ่งที่ขอบคุณของบางคนได้แก่ ขอบคุณที่มีบ้านที่น่ารักอยู่ ขอบคุณที่ร่างกายแข็งแรง ขอบคุณที่ครอบครัวน่ารัก ขอบคุณที่ยิ้มหน้าอ้วน ขอบคุณที่มีน้ำพริกอร่อยๆมาก ขอบคุณที่ทำงานสนุก ขอบคุณเพื่อนเอาขนมมาฝาก ขอบคุณที่กาแฟหอมมากทุกวันนี้ ขอบคุณบรรยากาศเป็นใจตอนอ่านหนังสือ ขอบคุณที่ลูกมานอนกลิ้งด้วย ขอบคุณที่แฟนนอนเล่นคุยกันก่อนออกไปทำงาน ขอบคุณที่ลูกน้องเล่าเรื่องตลกให้ฟัง ขอบคุณที่สินค้าขาย ขอบคุณที่มีคนช่วยงานดีๆ ขอบคุณที่มีคนใจดีในชีวิตเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณที่ได้ทำสิ่งที่รัก ขอบคุณที่มีหนังสือที่อ่านที่ชอบ ขอบคุณที่ได้อ่านหนังสือเล่มเดิมซ้ำๆอีกรอบ ขอบคุณที่คิดขอบคุณ ขอบคุณที่มีลมหายใจไว้ทำสิ่งที่ดี ลองขอบคุณสิ่งละอันพันละน้อยๆในชีวิตดู เติบโต คนมักจะคิดว่าการเปลี่ยนแปลงความรู้สึกทุกข์ให้เป็นสุขทำไม่ได้ แต่ความรู้สึกสุขและทุกข์นั้นปรากฏขึ้นอยู่ในสองอย่าง คือร่างกายและจิตใจเราเท่านั้น เรารับรู้โลกผ่านทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ เป็นภาพ เสียง กลิ่น รส สัมผัส ความรู้สึกนึกคิดขึ้นมาในใจ เราอาจไม่สามารถสั่งให้หัวใจเต้นแรงได้โดยตรง แต่เราสามารถคิดถึงบางภาพ พูดกับตนเองบางอย่างที่ทำให้หัวใจเราเต้นแรงได้ ความรู้สึกเป็นทุกข์ก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราพิสูจน์ลงไปตรงๆ ว่าตรงไหนล่ะ ที่เรียกว่าความทุกข์ ความรู้สึก เหี่ยวเหี่ยวทวงทวง เวียงเวียง ที่ใจ หรือความรู้สึกหน่วงหน่วง บิดบิด บริเวณเอ่อแผงประสาท บริเวณท้อง โลกที่ดูมัวมัวหรือมืดนิดนึง ถ้าเป็นการรับรู้ความทุกข์เกิดขึ้นที่ความรับรู้ความรู้สึกของเรา และเกิดจากสิ่งที่เราคิดถึงในขณะนั้น เราก็ยอมก็ย่อมสามารถเปลี่ยนแปลงเหตุ คือสิ่งที่เราคิดและเปลี่ยนผล คือความรู้สึกของเราได้เช่นกัน เพราะที่สุดแล้ว พระพุทธเจ้าสอนให้เราเห็น แต่ไม่ได้บอกให้เราเป็นทุกข์ และเมื่อเราปฏิบัติต่อความทุกข์อย่างถูกต้อง เราจะเป็นสุข ความทุกข์มาเพื่อเตือนว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง อย่างน้อยที่สุดคือความคิดของเรา ความคิดที่อยากให้สิ่งต่างๆเป็นอย่างใจทันที ความรู้สึกทุกข์ไม่สบายใจ เพื่อมาเตือนให้เราปล่อยวางและเปลี่ยนความคิด เราทุกข์เพราะเรากำลังหยิบฉวยความคิดที่ผิด ความคิดที่ผิดไม่ช่วยแก้ปัญหา แต่สร้างปัญหาการคิดสิ่งดีงาม เป็นประโยชน์ในทางออกกับชีวิต เราควรโฟกัสที่ทางแก้มากกว่า คิดถึงปัญหา คิดถึงสิ่งที่เราได้เรียนรู้ เติบโตจากสิ่งที่เราเจอ ทำให้เราเกิดความสุข มีสารเคมีตัวดีๆหลั่งแล้วลงมือทำสิ่งที่ควรทำในชีวิต ด้วยใจที่เบิกบาน ไม่ยอมจำนนต่อสถานการณ์ตรงหน้า มองเห็นอย่างแท้จริงว่าสิ่งต่างๆไม่ได้ดีหรือร้ายในตัวของมันเอง มาเพียงเพื่อให้เราดึงด้านที่ดีที่สุดของเราออกมาดูแล ดูแลบางอย่างในชีวิต ใช้ความกล้าหาญ ใช้สติปัญญา ความเมตตา มีความสุขที่นี่ ตรงนี้ทันที มีความสุขตั้งแต่ตอนที่ต้อนรับมือกับความท้าทาย สุขตั้งแต่ต้นทาง กลางทาง และปลายทาง ทุกอย่างเกิดขึ้นเพื่อส่งชีวิตให้เราไปในจุดที่ดีที่สุดเสมอด้วยปัญญาครับผมก็ จบเสร็จสิ้นแล้วเดี๋ยวเราจะต่อภาคต่อไปกันนะผมมาดูว่าภาคต่อไปจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรฝากติดตามกันด้วยนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆทุกท่านนะครับผมขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ